ภาพล่าสุดของหม่อมเอ็มหลังทำศัลยกรรมผ่านไป1 ปีปัจจุบันมาไกลมากๆค่ะ เรียกได้ว่าน่าเริ่มเข้าที่แล้วล่ะค่ะสำหรับนักแสดงหนุ่มหม่อมเอ็มอรรถพลเทศวงศ์ที่ได้ตัดสินใจทำขากรรไกรที่ทำให้มีปัญหาคางยื่น รูปหน้ายาวผิดปกติ เมื่อช่วงกลางปี 2562 ซึ่งเจ้าตัวได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมเป็นการแชร์ประสบการณ์ในการเข้ารับการผ่าตัดในครั้งนี้ค่ะ ได้บอกว่าการผ่าตัดเป็นไปอย่างราบรื่น เมื่อคืนย้ายเข้าห้อง ICU เพื่อดูอาการ ตอนนี้ก็มีบวมนิดๆ ปวดนิดๆ ประคบเย็นตลอดทั้งวัน เพื่อลดอาการปวด อาการบวม การระบายเลือดดีขึ้น กินได้แต่น้ำซุป โดยใช้หลอดดูดประมาณ 2 อาทิตย์ ตอนนี้ถูกมัดฟันให้สบกันได้ตามตำแหน่งใหม่ ไม่สามารถพูดได้ ใช้การเขียนสื่อสารเอา ขอบคุณในทุกๆคนนะครับ ล่าสุดทางด้านของหม่อมเอ็มเพิ่งจะออกมาอัปเดตถึงเรื่องนี้อีกครั้งค่ะ หลังศัลยกรรมครบ 1 ปี เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก หลังจากที่ผ่าตัดขากรรไกรครบ 1 ปี เพื่อรักษาอาการฟันล่างค่อมฟันบน ยังจำความรู้สึกนั้นได้ดี ดีใจที่ผ่านความกลัวตรงนั้นมาได้ มีความสุขกับการกินมากขึ้น มีความมั่นใจมากขึ้น คิดไม่ผิดที่ตัดสินใจทำจริงๆ มีใครเป็นภาวะนี้บ้าง ยกมือครับ ทั้งนี้โดยปัจจุบันรูปหน้าของเจ้าตัวนั้นกลับเข้ามาอยู่ในรูปทรงปกติแล้วแถมยังดูดีมากๆอีกด้วยค่ะ เมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้ แถมไม่เหลือสภาพเดิมเลยทีเดียว จะหล่อขนาดไหน สมาร์ทขนาดไหนมาชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ